นั่นไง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  นั่นไง โดนโดนโดน โดนใสสวยนะครับ น่าจะมีโล นั่นไงน้องสูบใหญ่ด้วย น้องสูบใหญ่ด้วย <laughs> กระสูบครับ ต้องลากให้เหยื่อให้เฮ้ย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 ไอโดแน่เลยดูดูดู โอ้โหอะไรวะ อือหืออืม อุ้ยเฮ้ยอะไรวะนี่ อือหือ เฮ้ย โอ้โห โอ้โห คีปเปอร์มี2.4 โลครับ ปลา ตัวใหญ่มากครับนี่ ปลาไหลครับโอ้โหไม่คิดว่าจะมี โอ้โห โดนโดน เสียงไล่กัดลูกปลาครับ เป็นเสียงไล่กัดลูกปลาอยู่ ใต้นี้มีท่อครับ มา น่าจะมีตัวนะ เหยื่อเหินน้ำอีก นั่นไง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  นั่นไง โดนโดนโดน โดนใสสวยนะครับ น่าจะมีโล ตัวนี้น่าจะมีโลครับ นี่ สวยเลย ลากมาเยอะให้ห่างปากท่อนะครับ สวยอยู่นะ ตัวเบ็ดด้านท้ายก็เกี่ยวแก้มด้วย มาเดี๋ยวจับสายยกอ่ะ อุ้ย มีโลแน่นอนครับตัวนี้ เฮ้ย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  ยกเลยดีกว่าวะ ไอ้ยานี่ สวยครับตัวนี้มีโลแน่ ใหญ่เลย วับ
ได้ตะเพียนอ่ะ
ไอ้ปลากระสูบครับ
อันนี้กระโห้เหรอ
ปลากระสูบครับ
ออกกระสูบ
กระสูบ ใช่ครับ
สวยสวยครับอันนี้เอาไปกิน
ไป <laughs> สูบแม่น้ำจัน
ไม่เอาถังมาใส่ อุ้ยระวัง
นี่ <laughs> โดนไป10 กว่าตัววันนี้เพิ่งจะเจอไซส์ใหญ่ตัวเดียว
สวยใส่นี้สวย
ครับ ใหญ่ <laughs> กระสูบสายโลครับ มา โอ้โหแดดร้อนมาก มาลองซ้ำดูอีกครับ แดดร้อนมากครับ มาซ้ำดูใหม่ เหยื่อว่ายเอียงเนี่ย ดัดเหยื่อแป๊บ มา เอาโดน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  โดนอีกโดนอีกโดนอีกไม่รู้ตัวนี้มีไซส์เปล่า มีไซส์ไหม ตัวนี้ไซส์ไม่โตครับ โอ้โหแดดเขาร้อนเกินเว้ย เดี๋ยวรีบแกะตัวนี้ปล่อยครับ มา ไซส์เล็กตัวนี้ นี่ ตัวนี้เล็กครับตัวนี้ปล่อยไป ไป ตามหาไซส์ใหญ่ครับวันนี้ แดดร้อนมาก ไป เอาไซโลมา โดนอีก ตัวนี้ก็ไซส์ไม่โต <laughs> ไซส์เล็กมันเยอะจัง นี่ตัวนี้ก็ปล่อยครับ ตัวที่เท่าไหร่ไม่รู้ว่าปล่อยวันนี้ เยอะ ไป ตามหาไซโลอีกครับ ครับ ไซโลมันต้องมีอีก ต้องลากให้เหยื่อให้เฮ้ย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  ไอโดแน่เลยดูดูดู โอ้โหอะไรวะ อือหือ อือ อุ้ยอุ้ยอะไรวะนี่ อือหือ เฮ้ย โอ้โห เฮ้ยอะไรวะ อือหือ ไอ้เหี้ยปลาอะไรนี่ ไอโดแน่เลย ตัวเบ็ดเล็กเลยครับ โอ้ยเหี้ย มาได้ไง มาได้ไง เฮ้ย ปลาอะไรวะ มาได้ไงสายนี้ เดี๋ยว มาให้เห็นหน้าหน่อย มาให้เห็นหน้าหน่อยปลาอะไร ไม่ลอยครับยังไม่ลอยครับ แต่ก็มานะ มันคืออะไรครับ มันคืออะไรครับ ดูที่มันคืออะไร มันคืออะไร เข้าผนัง อะไรเนี่ยเฮ้ย มีเชือกปะวะ ไม่รู้มีเชือกเปล่า เฮ้ย ติดไม้ด้วย เอาเฮ้ยปลาหลุดเลย ไปเกี่ยวไม้ เหยื่อมตัวเล็กแล้วผมใส่เบ็ดเบอร์เล็กไว้ด้วยมันเมื่อกี้ จะอัดมากก็ไม่ได้ครับมันกลัวเบ็ดมันง้างอ่ะเนี่ย เกี่ยวไม้แม่ง น่าจะเป็นไอโดใหญ่เปล่า ยังไม่ทันเห็นตัวเลยไม่รู้ปลาอะไร แต่ใหญ่ครับน่าจะเป็นไอโดไอโดใหญ่ป่ะไม่รู้นะ ว้า แม่งมา เอาอีก เอา ตื่นหมดแล้วมั้งปลา โอ้ยเสียดายมากครับ โดนของใหญ่ก็ไม่ หลุด ตรงนี้มีไม้ด้วยนะ ปลากระสูบหายไปเลยครับ ไม่เจอแล้วอะ โอ้ย เซ็งเลยครับ โคตรใหญ่เลยเมื่อกี้อะ ลูกปลาลอยเต็มเลยครับ เนี่ย กระสูบมันกินจนอิ่มแล้วมั้ง ไหน อ้าวลงปุ๊บกัดปั๊บเลย แต่ไซส์ไม่โต <laughs> เด็กแว้นเด็กแว้น อย่าตกน้ำกัดเลยอะ แต่ไซส์ไม่โตนะครับไซส์3 นิ้ว ใจเย็นไอ้หนู จังหวะปลากำลังดิ้นนะมือมาจับ โดนไปหลายแผลนะครับหลายครั้งแล้วด้วย ขอโทษนะ นี่ครับ ไซส์เล็กไปหน่อย เดี๋ยวปล่อย ไปก่อนครับปลามันเล็ก ปล่อยให้ห่างท่อหน่อยเดี๋ยว พาผงแตก ท่ออยู่นู่น ขึ้นมาแป๊บเดียวไม่เป็นไรหรอก ฟับ โอเคครับปลายังแข็งแรง เดี๋ยวหาไซส์โต มา เมื่อกี้เหยื่อตกปุ๊บกัดปั๊บเลยนะ เอา อันนี้ก็ติดเฉยเลย จะยกเหยื่อขึ้นอยู่แล้วตามมากัดอีก สองไม้สองตัวนะครับ สายเดียวกันน่ะ โอ้โห ไซส์เล็กครับ สองไม้สองตัวเลยท่อนี้ ปลาไซส์นี่กำลังห้าวครับ นี่ สองไม้สองตัว ปล่อยไปก่อนนะ ไป จะหาไซส์โลซะหน่อย ปลาใหญ่มันก็มีครับแต่มันจะไม่ค่อยทันปลาเล็กปลาเล็กมันจะกัดเร็วกว่า ว่องไวกว่า มาดูไม้ที่สาม มาดูไม้ที่สาม ไม้ที่สามผ่านไป นี่มีกิ่งไม้เนี่ยลากลำบาก ดูฝั่งนี้นะฝั่งด้านขวา ฝั่งนี้ก็น่ามี เอา เดี๋ยวไม่ใช่ปลากัดโดนแล้วเมื่อกี้อ่ะดูไม่ทันครับจังหวะพวกเราจะแกะสายปลากัดเลย หลุดไม่ได้วัด <laughs> ปลาเล็กครับไซส์ไม่โต เนี่ยจังหวะกำลังจะแกะผู้ พุ่งมาใส่เลย มันไซส์ตะมุตะมีเหรอ เอาไซส์โลมาหน่อย ไซส์โลมาหน่อย เอานั่นไงนั่นไงนั่นไงไซส์โลโลไหมโลไหมมีไซส์อยู่ ตัวนี้สวยอยู่ นี่ตัวนี้ใช้ได้อยู่ครับมัน5-6 ขีด ยกแล้วนะ ได้อยู่ตัวนี้ผมขอเก็บไปเลยนะ นี่ เอาหลุดพอดี นี่ครับ ผมจะเอาไปทำแหนมนะเอาไปทำปลาส้มครับ4 นิ้ว มาอีกเอาอีก ปลามันอยู่ใต้ท่อครับ ส่งเหยื่อเข้าไป เนื่นไม่โดนกัดไม่โดนอยู่ใต้ท่อจริงด้วย กัดไม่อยู่ นั่นไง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  ได้อยู่ ไปได้ครับ มานี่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  ไม่อยากเล่นเยอะ นี่ ท่อนี้4 แต้มแล้ววันนี้ แต่ละตัวนั้นมันจะมีแผลใต้ท้องครับ หรือว่ามันไล่มันกัดกันหรือเปล่า <coughs> มาซ้ำอีก ลองปลายยางดู นี่ ปลายยาง ปลายยางปลายยาง ลองปลายางดู เอาไหมเอาไหม ไม่เจอแล้ว อุ้ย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  เห็นว่ายออกมาครับอยู่ใต้ท่อ อยู่ใต้น้ำไหลเลย นั่นไง <laughs> แหม่ เป็นไงโดนปลายยางครับ นี่ครับ โดนปลายยาง DIY เดี๋ยวตัวนี้ปล่อยไปเลย ตัวนี้ปล่อยครับ ยังเล็กอยู่ ไป นี่ครับ นี่ครับ ตรงหัวเนี่ยจะเป็นลูกหมุนครับเอาลูกหมุนใส่เข้ามานิดนึงแล้วก็ เอา สาย PE ฝั่งนี้ครับมามัดกับลูกหมุนแล้วก็ยัดไว้ในนี้แล้วก็เอากาวหยอดครับ จะเป็นลักษณะนี้ครับ นี่ครับ เวลาใช้ก็ นี่ฮะเอาตัวเบ็ด เหน็บเข้าไปใต้ท้องปลา ฝั่งนี้ก็ เหน็บไว้ช่วงปลายหางครับ นี่ครับแค่นี้มันก็อยู่แล้วเนี่ยนี่ครับจะเป็นแบบนี้ครับ เวลาปลากัดครับปลากัดมันจะกระชากหลุดมาอย่างนี้เลยเนี่ย ตัวเหยื่อมันจะ แยกกันมาคนละข้างแบบนี้เลย มันจะไม่ทำให้เหยื่อฉีกด้วยครับ มาลองดูอีก ลากมาผิวน้ำเลยลากเหมือนเราลาก กบยางเลยครับ มันจะเป็นคลื่นน้ำว่ายมาเหมือนลูกปลาว่ายสวนน้ำครับ กระสูบเห็นกัดแน่ มาเดี๋ยวยัดเข้าไปใต้รูท่ออีก บ้า เนี่ย นี่ครับไม่ต้องลากเร็วมากครับ นี่มันจะมาเหมือนลูกปลาว่ายสวนน้ำเลย เดี๋ยวยัดเข้าไปใต้รูท่อนะ เนี่ยมันต้องหาประยุกต์ปรับปรุงครับบางทีใช้เหยื่อตัวเดิมซ้ำๆมันจะทำให้ปลาระแวงครับ นี่ครับลากมาข้างกำแพงมันจะมีกระสูบมันรอ กัดลูกปลาอยู่แล้วอะ ถ้าเจอปลายางว่ายผ่านมาก็เรียบร้อยครับโฉบใส่เลย เนี่ยเหมือนลูกปลามากเห็นไหม <laughs> เหมือนลูกคอกอะ นี่ครับเก็บไป2ตัวปล่อยไป3ตัว อันนี้จะเอาไปทำปลาส้มหรือว่าเอาไปทำแหนมครับอันนี้ครับ ได้อยู่นะ ปล่อยไป3ตัวเก็บ2ตัว ดูท่อหน้าเซ็นทรัลครับ พี่โดชอบมาเล่นเยอะตรงเนี้ย มีไหม น้องโด นั่นไงน้องสูบใหญ่ด้วย <laughs> สูบใหญ่ด้วย <laughs> กระสูบครับ ไม้เดียวเลย ไม้เดียวโดนเลย กระสูบครับ มา ขออนุญาตเก็บนะตัวเนี้ย มีครับใสสวยครับตัวนี้ขออนุญาตเก็บครับ เฮ้ย ลองแกว่งแกว่งดู แกว่งแกว่งดู แกว่งแกว่งดู ลองแกว่งแกว่งดูครับเฮ้ย น้ำใสมันค่อนข้างระแวงนะโดนตัวเดียวครับ ตัวอื่นหนีหมดแล้วครับ